มึงมาเอ่ยแทนกูทำอะไรกูรู้อยู่แล้วว่าทำอะไรเนี่ยรู้อยู่แก่ใจนะทำอะไรรู้อยู่แก่ใจและไม่แถด้วย แต่ไม่ได้เอ่ยชื่อใครตัดสินให้คนอื่นเขาทำไมอ่ะ ตัดสินอื่นตัดสินเองโกรธเองแทนเองแจ้งตำรวจเอง เอาพูดแบบไม่แอบเลยนะกูยังไม่ได้ว่าใครเลยกูยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยมึงมาเอ่ยแทนกูทำอะไรกูรู้อยู่แล้วว่าทำอะไรเนี่ยรู้อยู่แก่ใจนะทำอะไรรู้อยู่แก่ใจและไม่แถด้วย แต่ไม่ได้เอ่ยชื่อใครตัดสินให้คนอื่นเขาทำไมอ่ะ ตัดสินอื่นตัดสินเองโกรธเองแทนเองแจ้งตำรวจเองถ้ามีคนมาตีแบดกับนาราประเด็นนี้นารายินดีท้าไหมไม่อ่ะท้าทำไมอย่ามายุ่งอย่ามาเกาะกระแสไม่ต้องมานั่งตีแบดไม่เอาไม่ทำ ไม่ได้ว่าใครนี่ฉันว่าใครอ่ะโอ้ยชื่อเปล่าแล้วกูยังไม่ได้ด่าใครจนเสียหายลงรูปไม่ได้ด่าใครจนเสียหายหายด้วยซ้ำไปโยงกันเองอ่ะ นึกออกปะแล้วก็ไม่ได้บูลลี่ใครคนพิการใดทั้งสิ้น คนพิการเนี่ยถ้าบูลลี่นะจะด่าเลยนู่นนี่นั่นด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าเลยว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้บูลลี่ เพราะรู้สึกว่าไม่อยากจะบูลลี่คนพิการที่อยู่ตามชาวบ้านทั่วไปเพราะเขาน่าสงสารทุกวันนี้นะเห็นคนพิการให้เงินตลอดแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบหลานตัวเองก็พิการตาบอดถ้าบูลลี่นี่ด่าแล้ว แต่นี่คือการแสดงที่จะโชว์ออกไป ว่า เป็นตัวละครนี้นะเป็นตัวละครนี้นะ โลกบนโลกเนี่ยเขาทำการแสดงเป็นละครเยอะแยะนางสิบสองถ้ากูทำนางสิบสองกูโดนด่าว่าบูลลี่คนตาบอดอีกไหม ทำข้าวไผ่มณีโดนด่าว่าอีนั่นโดนบูลลี่ว่าอ้วนอีกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆไม่ต้องเหมารวมไม่ต้องคิดแทนไม่ต้องมานั่งโท รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วมันอยู่ในใจฉันไม่ต้องเสือกเอาไม่ต้องเสือกไม่ต้องสารแหน่แทน ไม่ต้องรู้เรื่องชาวบ้านมากก็ได้ แค่นั้นจริงไหมคะคุณพี่สลิม รู้อยู่แก่ใจเนี่ยกุศาห์เก็บไว้ในใจแล้ว ไม่ได้บอกว่าทำเป็นใครอะไรยังไงไม่ได้ระบุตัวตนขอลงรูปน่ารักน่ารักก็บอกว่าเป็นหนูรัตเป็นหม่อมดิว มัมอยู่แก่ใจดิฉันแล้ว นะแต่ที่เผยออกไปอ่ะก็คือบอกเป็นหนูรัตเป็นมัมดิวแค่นั้นอยู่รู้อยู่แก่ใจ แต่ไม่ต้องสารแหน่เข้ามาในใจ เก็บไว้ตัวเองบ้างไปดูลูกไปดูธุรกิจของตัวเองว่าไปได้ถึงไหนโควิดยังใส่แมสอยู่หรือยัง รวยหรือยังเงินเดือนเกินหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหรือยังถ้ายังไม่เกินทำ แล้วค่อยไปเป็นห่วงออกหน้าแทนคนอื่นเขา ให้เขามาให้เงินแดกก่อนเขาได้กินเงินจากเขายัง เออแล้วค่อยมาสารแหน่เชิดชูเขา